สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้ว มาดูเหงื่อกัน วันนี้อากาศร้อนแต่ว่าลม มีลมนะคะ มาดูเหงื่อกัน ได้เหงื่อเยอะเลยค่ะวันนี้ วันนี้จัดหนัก 30 นาที เห็นไหม นี่คือเหงื่อ ร้อนมากเลย สู้ๆ นะคะวันนี้ ได้เหงื่อเยอะมากวันนี้ นี่คือเหงื่อ ได้ทั้งหมดเลย เห็นไหมคะ เปียก ไม่ได้อาบน้ำนะคะ อันนี้คือหยุดไปแล้วประมาณ 5 นาที อันนี้คือเหงื่อ เหงื่อเยอะ คือตั้งใจนะคะ วันนี้จะเอาให้นานขึ้น ก็คือได้ 30 นาที ก็รู้สึกดีนะคะ วันไหนไม่มีเหงื่อ ไม่เห็นเหงื่อตัวเอง วันนั้นรู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับ หลับไม่ค่อยสนิทนะคะ อันนี้คือข้อดีของการออกกำลังกายเนาะ จริงๆอะหนิงพยายาม เราพยายามแบ่งเวลาเอาก็แล้วกันนะคะ แบ่งเวลาได้ก็สุขภาพดี เพราะว่าทุกวันนี้โรคมันเยอะ ไม่รู้อีกกี่เดือนโควิดมันจะผ่านพ้นไปได้ แต่ความรู้สึกหนิงน่าจะเริ่มดีขึ้น ถ้าจุดๆๆ เนาะ เราก็ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลคนในครอบครัวด้วยนะคะ อย่างหนิงเนี่ยไม่ให้เด็กออกจากบ้านเลย ไม่ให้แม่ออกจากบ้านเลยนะคะ ยายกับเด็กอยู่ในบ้านตลอด จะออกจากบ้านก็จะมีแต่หนิงแล้วก็สามีเนาะ ออกไปทำงาน กลับเข้ามานี่เสื้อผ้านี่จะถอดไว้นอกบ้านนะคะ จะมีชุดเปลี่ยนชุดในรถก่อนที่จะกลับเข้าบ้าน ก่อนเข้าบ้านก็คือว่าเสื้อผ้านี่ถอด เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ตะกร้า ตะกร้านี่คือไว้นอกบ้านนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าในรถนะคะ เอาเสื้อผ้าไว้ ลงมาไว้ในตะกร้านอกบ้าน แล้วก็รองเท้าก็ผึ่งไว้นอกบ้าน ฉีดสเปรย์ ฉีดแอลกอฮอล์ก่อน แล้วก็ค่อยเข้าบ้าน เข้าบ้านปุ๊บก็ไม่ได้ว่าอยู่กับลูกนะคะ ไม่ให้ลูกใกล้ค่ะ อาบน้ำแต่งตัวใหม่ อาบน้ำเสร็จก่อน แล้วก็ค่อยเล่นกับลูกนะคะ ก็ดูแลตัวเองนะคะ เชื้อโรคมันเยอะเนาะ ช่วงนี้เราก็สู้ด้วยกันนะคะ ขอบคุณหลายๆ คนนะคะที่เป็นกำลังใจให้ทีมพวกเราบุคลากรทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจทุกๆ กำลังใจที่มีให้กันมาตลอดนะคะ ถึงมันจะไม่มาก แต่ก็พวกหนิงก็รู้สึกซึ้งใจจริงๆ ค่ะ ซึ้งใจแทนบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนด้วยนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกัน โอเค วันนี้บ๊ายบายนะคะ อยากให้ทุกคนมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพตัวเราเองค่ะ บ๊ายบาย